ค่ะ1 ใน 4ของประชากร ชาวบราซิลนะคะเขาก็จะอยู่ในชุมชนเมืองสำคัญสำคัญซึ่งมีกำลังในการซื้อมากนะคะแล้วก็เขาจะเน้นที่มื้อกลางวันนี่เป็นมื้อที่สำคัญมากแล้วก็จะออกไปทานตามร้านอาหารเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะก็จะชอบในสไตล์ที่ตักมาชั่งนะคะเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็รับประทานกันนะคะส่วนร้านอาหารไทยก็จะมีสาขาที่น้อยอยู่นะคะแต่ก็มีแนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้นก็คือ คน ที่เป็นเจ้าของร้านที่เป็นชาวเอเชียนะคะ ที่ทำธุรกิจร้านอาหารเขาก็จะแทรกเมนูของอาหารไทยไปด้วยเนื่องจากว่าอาหารไทยก็ยังเป็นที่ชื่นชอบอยู่อย่างเช่นแกงเขียวหวานแล้วก็แกงข่าไก่อย่างเงี้ยก็ได้รับการชื่นชอบจากคนบราซิลนะคะแล้วก็ในเรื่องของซูเปอร์มาร์เก็ต คนบราซิลก็ชอบที่จะเข้าห้างสรรพสินค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อการจับจ่ายใช้สอยนับว่าจะเป็นจุดกระจายสินค้าได้อย่างดีทีเดียว